สวัสดีครับ ขั้นแรกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ เพราะว่า LuiNee ลืมเปิดไมค์นะฮะ ได้หอยแมลงภู่มาสองแพ็คนะครับ ค่ะ เพิ่นเว้าอีหยังบุอยู่ผู้เดียว LuiNee Channel นะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ นะครับผม ช็อตนี้ก็คืออาจจะเป็นช็อตที่ LuiNee มาพูดแทน เพราะว่าคลิปก็ลืมเปิดไมค์เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งขำเจ้าของจะแม่นหยัง เตรียมนั่นเตรียมนี่ก็ลืมเปิดไมค์พี่น้อง ตอนนี้ก็เอาเสียงแบบสดๆ เนาะครับเนาะ เสียงสดๆ ก่อน มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มากินหอยแมลงภู่พันเมี่ยงครับพี่น้อง พันเมี่ยงหอยแมลงภู่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง หอยสดๆ <laughs> หอยสดๆ ใหญ่ๆ กินไปนำแล้วก็ยิ้มไปนำครับ เพราะว่าได้กินหอย เป็นคนมักหอยแมลงภู่ หอยอิหยังก็มักครับผม แซ่บ คำแรกเนาะ นี่คำแรก ตอนนี้ก็คำแรกก็สิประมาณพันใส่ขนมจีนเนาะ ขนมจีนแล้วก็ผักชีป้อม ข้าวปุ้นใส่ ปุ้นใส่หลายๆ จักหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสามรสเฮานี่แหละครับ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เมนูนี้บ่ได้กินโดนแล้ว พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 3 นาทีนี่แหละครับ เดี๋ยวก็เพิ่นก็สิงวกซ้ายงวกขวาเบิ่งไมค์แล้วบัดนี้ ก็จะเอะใจว่าเจ้าของลืมเปิดไมค์เนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็กินซะก่อน คำแรก คำแรกต่อไป กินต้นหอมตาม หอมสดๆ ผักสดๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ บ่แม่นแบบทำท่าเว้าเด้พี่น้อง แซ่บอีหลี เพราะว่าเมนูนี้ LuiNee ก็บ่ได้กินโดนแล้วอีหลี ก็เป็นเมนูแรกล่ะครับนี่ หอยแมลงภู่ พันเมี่ยงหอยแมลงภู่ครับ เฮาจะกินก็เอาขนมันออกเนาะพี่น้องเนาะ หอยแมลงภู่ก็สิมีขนก็ เฮาก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันเชื้อโรค แต่ว่าหอยนี่ก็ล้างแล้วครับ ล้างเรียบร้อย แล้วก็ลวกเอาเด้ครับ LuiNee บ่ได้นึ่งเด้อ LuiNee ลวกเอา โคเลโคเลโคเล แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ ลวกสุกแล้วมันจะเหนียว หอยจะเหนียวครับ โอเคครับผม ทีนี้ก็จะจักหน่อยก็ประมาณบ่กี่วิครับ ก็จะมีเสียงเปิดไมค์แล้ว ตอนนี้ก็กินไปก่อน ทีนี้เพิ่นก็สิงวกซ้ายงวกขวา น่ะ เห็นบ่ครับ โอเคครับผม
กินตั้งโดนลืมใส่ไมค์พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เจ็บหลาย ใหญ่แฮง หอยก็ได้ มาครับมา เน้นกินเน้นกินฮะ หยุดไม่ได้ ของมักในหอยอ่ะ ผักชีป้อม ลองแบบบ่พันเบิ่งพี่น้อง บ่อยากพาก แซ่บแฮง พันเมี่ยงหอย ข้าวปุ้นเพียพี่น้อง ข้าวปุ้นอยู่เพีย โอ้ย คำใหญ่อะไรก็เว้ากับพี่น้องบ่ได้ ไปครับ อร่อย แซ่บอีหลี มันป้อนมันเห็นบ่ บุ่มที่หลังเลย น้ำจิ้ม จำน้ำ จิ้ม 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 หยดติ๊งๆ เลยนะฮะ น้ำจิ้ม แซ่บมาก ซื้อมาครับพี่น้อง2แพ็ค นี่ไง ต้องเอาไอ้คนมันออกกันนะครับ คนมันหลาย <laughs> หอยแมลงภู่ยังคนหลายให้ ใส่กระปุ่นเนี่ย ทำยังไงเนี่ย พันบัดนี้ โอ้หลายคำเลยพี่น้องเอ้ย เมนูพันเมียงเมื่อนี่ อยู่น้องหอมไรวัด การฮ่องกงนี่ฝนตกพี่น้องพายุเข้า เผ็ด กินยากเนี่ยครับแต่ว่ามันพันมันได้พันเลย ผมลงไป กิมใส่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอ้า กระปุ่นเฮีย หอยมันสด เนี่ย สุดยอด ต้นเลยหอมเฮา เผ็ดหอม เอาใส่ละ อันนี้คือบ่ ตัวนี้คือบ่ ตัวนี้บ่มีขนครับ <laughs> หอยตัวนี้บ่มีขน กินแบบนี้เลยพี่น้อง จุ่ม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 เลย ไป เริ่มเผ็ดละ ช่างไก่อยู่พี่น้อง ไก่บ่ครับ อ่ะ คำนี้ ไป กินไป โรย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  คำนี้ ไปครับพี่น้อง อร่อย โทษ กินผู้เดียวครับเนี่ย โอ้ บ่แม่นแหม กินกับ FC นะครับเนาะ เมนูนี้ไม่ผิดหวัง แซ่บพี่น้อง ลองไปพันเด้อ พันหอยแมลงภู่ สุด หอยใหญ่ๆ อวบๆ ขาวๆ ครับ เห็นบ่ แซ่บ โอเคครับพี่น้อง มาชุดมองอิ่มล่ะ ขอบคุณพี่น้องสุภาพทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามากดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้LuiNee Channel นะครับ กินบ่สุภาพแบบใด หรือว่ากินบ่เบิดแบบใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนเด้อครับ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ เลิฟยูครับผม